ขอเท่ๆแบบคลีน
ลองพูดอะไรเท่ๆสักคำหนึ่ง
ๆวันนี้เพลง จัดดิ โอ้มาแล้ว <laughs>
บ้าจริงบ้าจริง
บัด
โอ้ยโคตรแท้ ทำไมกูเข้าเกมได้วะ
เข้าไลน์ออกไม่ได้
อุ๊ย
เอ้า
น้ำอะไรอ่ะนี่มันน้ำทูเกต
น้ำคำ <laughs>
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
มันยังมีขวดอยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าผมไปหยิบน้ำทูเกเตอร์มา
Together ผมยังผมยังมีโกแก่อยู่เลย
เออ อะไรมันมีให้ basic training ด้วยอะไรปัญญาอ่อนโอ้
ไม่ไม่เล่นไม่ยิงกันไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะตรงนั้นน่ะ
ภาพไม่เคลื่อนไหว
พี่เลนมาเร็วพี่เลน เฮ้ย
เอาวงจะพรีเมียม
เฮ้ย
<laughs> โอ้ไม่เอา
เออ
โอ้หยุดเดี๋ยวนี้
เราเรียงแรงกันเลยเหรอนี่เราเรียงแรงกันเลยเหรอโอ้ย เอ้า
ชี้
เอ้า
โดนเก็บพี่
ระวังระวัง heaven ระวัง heaven ปิดประตู
เฮ้ยสวย
มีอยู่บน heaven heaven ตัว heaven ตัว
ตรง window พี่ตรง window
อุ้ย เมาลั่นเมาลั่นโทษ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 
สวยเจ็ดเนี่ยเราบอกแล้วเจ็ดเรามันคมเว้ย
เอ อ เออ พวกเรานี่มัน
ไม่ได้วอร์มเหี้ยอะไรเลย
โคตรสุดยอดเลยวะ
เชื่อว่าขวามีไหม
แป๊บนึงนะพี่หนึ่งสองสามแปด
เอานะไปแล้ว โอ้ยมาแต่มาแต่ โอ้อะไรนักหนาวะเนี่ย
หนึ่งสองสามแปด
ที่แปดในไซ
โคตรสุดยอดเลยวะ
โอ้ย
ถอยถอยพี่ถอยถอย
เจ็ดโดนเลย เจ็ดโดนเลยเจ็ดโดนเลย
พี่ถอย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 พวกเรานี่มัน
พี่เล็ก
โคตรสุดยอดเลยวะ
ได้ถ่าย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  ได้ถ่าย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 เชี่ยเจ็ดเรา
วันนี้นะผมขอนั่งผมขอนั่งเล่นดีๆด้วย
มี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  โอ้ย ทามมิ่งโคตรเหี้ยเลย
บายแล้วบายแล้วบายแล้ว
โอ้ยเอ้ย market market โอ้
เอ้ย
ยังไม่ได้เก็บเอ็ดระวังนะมาแล้ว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  ขวา ไม่เป็นไรเพื่อนรัดเอ็ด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 ไอ้เหี้ยเพื่อนรัดเอ็ดไอ้เหี้ย
โอ้ โห มาเอ็ม
เหี้ยราวแรกพวกเรามันลอยลอยแรงแกงวัวขนาดนี้เลยว่าราวแรกไอ้เหี้ย เชื่อผมว่า mid ไม่มี มีมี mid มี mid มีเฮ้ยมันเดินยิงกู
อู้
ไอ้เหี้ยมันมันเดินยิงใส่ผมอะเหี้ย
แม่งลานเอ็ดครั้ง
มันเห็นผมปุ๊บมันยิงเลยอ่ะนิ้วมันลั่นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
กลาง
Exactly
โอ้
I am Smurf on your mom
โอ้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 
<laughs>
โอ้ Cheating อืม เอา
บู
Come back Come back
บู
บู come back <laughs> บู come back
บูไปไหน บูบูแบบ
we lose him
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
บูแบบ I'm out of here
ออกมาดิ peek ดิ peek กู
ขอร้อง
peek peek ดิ ไอ้
ไซเฟอร์เราไปเล่น top mid ละไม่ต้องไม่ต้องดูพี่ตรงนั้นมัน ถ้ามีแต่ไซเฟอร์เราตายขวาพี่มาละ นะพี่
เฮ้ย
เตี้ยวเตี้ยว
พี่แฟดพี่ สวยงามพี่
หน้ากูหน้ากู
พี่ยิงขี้เกียจก่อนพี่
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
เหี้ยอะไร
วันวีวันวี เฮ้ย โอ้ย สามสองหนึ่งพลิก ไม่โดนพี่อะไร
peek ดิ
โอ้ย สามสองหนึ่งพลิก พีกว่า โอ้มันมันสมมติปิดมันจะไปแล้วไหม
Thirty seconds left.
ไปอะไร
พี่พี่
โอ้
Attackers win.
เจแปนคิด
เออเอาเอ็มให้กูทีอันไอ้ไซเฟอร์เหี้ยนั่นไม่ทำควยเลยเลยปล่อยมันไปเหี้ยจับก็ไม่เซ็ตไอ้ห่าแสบเซ็ตอย่างเงี้ยมันเข้าไซส์ได้วะ
เจ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมว่าผมดูคนอื่นเล่นดีกว่า เน็ตกูกับคีย์บอร์ดกูแม่งโคตรไม่อำนวยเลยเฮ้ย
ได้เลยมานอนเล่นกับพี่